ฤกษ์ดีพฤษภาคม 2568 วางแผนให้ชีวิตรุ่งพุ่งแบบไม่สะดุด วันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคมฤกษ์สมโณเหมาะกับพิธีกรรมทางศาสนาบวชพระทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลีกเลี่ยงงานขุดและคนเกิดวันอังคารพฤหัสวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคมวันธงชัยคูณ 4 เปิดร้านเซ็นสัญญาเปลี่ยนชื่อสกุลลงเสาเอกจัดเต็มได้เลย อย่าแต่งงานวันนี้และคนเกิดวันเสาร์อาทิตย์ห้ามใช้เด็ดขาด วันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคมฤกษ์เทสาตรีสายค้าขายบันเทิงร้านอาหารโรงแรมมาเลยอย่าบวชวันนี้และคนเกิดวันพฤหัสศุกร์งดใช้ วันอังคารที่ 20 พฤษภาคม ลาภะราชาโชค เทวีฤกษ์ดีมากสำหรับผู้หญิงหรือธุรกิจที่เจ้าของเป็นผู้หญิงงดขุดดิน และคนเกิดวันอาทิตย์พุธกลางวันห้ามใช้ วันพุธที่ 28 พฤษภาคม ลาภะอมฤตโชค เปิดตลาดใหม่ขายของนอกสถานที่ร้านแผงลอยคือใช่สุดๆ คนเกิดพุธกลางคืนเสาร์ห้ามเด็ดขาดอย่าลืมเลือกฤกษ์ให้ถูกงานมงคลจะรุ่งไม่รู้ลืม